กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหกปากสล็อตกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆค่ะค่ำคืนนี้ค่ะเรามากันลัคกี้เนโกะนะคะทุนหลัก10ทุน88บาทนะคะมาเริ่มกันที่ bet 4พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยค่ะโอ้โหทุกคนลัคกี้ของเราวันนี้จะทำให้ผิดหวังหรือเปล่านะยังไงมาเป็นกำลังใจด้วยการรับชมจนจบคลิปนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคนที่กดแล้วนะคอมเมนต์พูดคุยได้นะคะอยากตอบคอมเมนต์มากเลยค่ะโอ้โหโคมแดงทุกคนผู้นำแสงสว่างเข้าบ้านนะคะบัฟดอกนี้มาดีจริงๆค่ะ48คูณ2สุดจะปังนะคะโคมแดงเข้าอีกแล้วนะคะโอ้โหทุกคนยังไงยังไงเฮ้ยทุกคนเหมือนจะรูดกลับไปคืนนะลัคกี้โอ้โหทุกคนไม่ได้เล่นนานแล้วนะแต่ยังไงก็อยู่ในใจเสมอนะ ไม่เคยลืมนะคะเปียงเขาให้ดอกนี้คูณ6สุดจะปังอ่ะได้กลับมาคืนนะคะคิวตกมาโอ้โหปังจริงๆนะคะทุกคนค่ะเอ้ยเอทุกคนตัวคูณดีด้วย แบบสุดจะปังลัคกี้แบบชอบตรงนี้แหละตรงที่ให้ตัวคูณดีดีอ่ะมาเริ่มกันเลยเริ่มไปต่อกันเลยนะคะทุกคนค่ะลุยค่ะ โอ้โหยังไงวันนี้เราก็จะอยู่กับ bet 4ยาวๆนะคะเราอยากรู้ว่า bet 4มันจะปังได้เท่าไหนเนาะ มาสิยังไงยังไงยังไงทุกคนจะรูดกลับไปคืนไหมโอ้โห กองนะคะโอ้โหแซลมอนมาดิทุกคน โอ้ โหสุดจะปังนะมาดิยังไงยังไงยังไงโอ้โหเปียงเขาให้ดอกนี้โอ้โหทุกคนขา เหมือน bet 4ของเรานะคะจะอยู่ใน แบบ เนี่ยอยู่แบบ200 200อยู่อย่างเงี้ยแบบ แล้วก็จะดีดกลับมาคืนก็อยู่กันที่200นะคะแต่เราก็จะลองดูเรื่อยๆก่อนนะคะว่ามันจะปังอัปเปล่า มาเซยังไงโอ้โหเคทุกคนตัวคูณดีด้วยนะคูณ6มาดิโอ้โหทุกคนก็ปังอยู่นะ ทุกคนแต่ตอนนี้ก็รูดกลับไปไกลแล้วนะคะและอีกอย่างวันนี้ ลัคกี้ไม่ค่อยให้ฟรีเกมเลยเนาะไม่แบบ โอ้เล่นมาจน2นาทีกว่าแล้วนะฟรีเกมก็ถือว่าเข้าช้าอยู่นะคะทุกคนค่ะมาดิยังไง ทุกคนมาเจ มาดิโอ้โหทุกคนยังไงยังไงโอ้โหดอกนี้น่าจะกระจายอ่ะโอ้โหทุกคนเปี้ยงเข้าให้168บาทได้กลับมาคืนนะคะโอ้โห bet 4ของเรา ก็แบบ เมามันเหมือนกันนะคือแบบจะรูดกลับไปคืนแล้วก็ได้กลับมาคืนอะไรเงี้ย มาซี่ยังไงยังไงทุกคนทุกคนมาดิเคโอ้โหทุกคนเสียดาย10เนาะจริงๆโอ้โหทุกคนถ้าเข้าเมื่อกี้เต็มกระดานเลยนะอุ๊ยยังไงยังไงบับเขาให้ตัวคูณดีสุดนะ ตัวคูณปังนะจ่ายรอบหนึ่งก็ถือว่าคุ้มอะมาเราลองซื้อดีกว่าเพราะว่าฟรีเกมไม่เข้าเราลองซื้อ300บาทนะคะจะปังอ้าเปล่า นะทุกคนถ้าไม่ปังถ้ามันให้แบบเกลือก็คือหมดตูดแล้วนะแยกย้ายเลยนะ มาสิมาสิโอ้โฮทุกคนตัวนี้ตัวคูณเริ่มตกให้แล้วนะแต่ก็ยังไม่แตกนะเออตัวคูณเริ่มมาดีแต่ไม่แตกเนี่ยงงงสุดจะงงมาดิโอ้โฮทุกคนมาสิเปี้ยงเขาให้ มาดิมาดิคิวทุกคนพัดม่วงโอ้โฮแซลมอนพัดม่วงตกเปล่าช่องแรก ทุกคนไม่มานะคะอย่างน้อยก็ได้รางวัลนะคะ โอ้โฮยังไงกันคะเนี่ยการซื้อฟรีเกมของเรานะคะจะปังหรือเปล่าแต่ตัวคูณตกมาดีแล้วนะ มาดิยังไงยังไง เฮ้ยทุกคนตัวคูณมาดีอะแต่มันไม่แตกอะดูดิโอ้โฮตัวคูณตอนนี้แบบ20คูณ20แล้วอะทุกคน โอ้โฮ เขาปัดบับเขาให้ดอกเดียวนะคะโอ้โฮทุกคน ทุกคน192บาทโอ้โฮ ก็หมุนสุดท้ายนะยังไง ทุกคน361บาทอย่างน้อยก็ได้กำไร61บาทเนาะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆขาโอ้โฮมาดิ ยังไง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 ทุกคนอะไรกันคะเนี่ยเฮ้ยทุกคนโอ้โฮเบท4ไม่น่าจะรอดหรือเปล่านะ โอ้โฮ ทุกคนว่าไงคะโอ้โฮทุกคนอุ๊ยทุกคนแต่เราก็จะสู้สุดใจเพื่อเพื่อนๆนะคะ ทุกคนแซลมอน เห็นแล้วหิวไม่ใช่อะไรนะเห็นแล้วหิวจริงๆเล่นลัคกี้ทีไรหิวทุกทีเลยมาดิโอ้โฮทุกคนมีวายมา ยังไง ทุกคนคะเราจะไปต่อยังไงลองซื้ออีกสักรอบนะคะว่าจะปังอะเปล่าเพราะวันนี้ฟรีเกมไม่เข้าเราก็จะซื้อนะคะ <chuckles> ทุกคนถ้าไม่ได้ก็แยกย้ายนะโอ้โฮ แต่แบบมันจ่ายไม่ดีอะมันได้แค่ทุนคืนเมื่อกี้มันก็ถือว่าได้น้อยมากๆโอ้โฮเราลองมาแก้มือกับรอบนี้นะว่ามันจะปังหรือเปล่า โอ้โฮ มาดิ สักนิดสักหน่อยไปลัคกี้ มาดิตัวคูณเริ่มมาดีนะ โอ้แต่มันไม่ตกมันไม่แตกให้นี่สิแต่มันให้ตัวคูณมา ทุกคนถ้า A เข้าช่องแรกนะสุดจะปังเลยนะทุกคนตอนนี้อะตัวคูณ14อะแต่มันไม่ตกอะให้อะทุกคนคิดดูดิหัวจะปวดมาสุดยอดเลย มันต้องแบบนี้เปี้ยงเข้าให้ มาดิเคไหลคอมโบยาวๆเลยนะขอแบบยาวๆโอ้โฮทุกคนตัวคูณแบบหนักหน่วงอะมาดีโอ้โฮเต็มหน้ากระดานค่ะทุกคนขาทุกคนจะฟรีในฟรีเปล่า มีลุ้นฟรีในฟรีนะถ้าฟรีในฟรีเนี่ยโอ้โฮสุดจะปังเลยนะ โอ้โฮทุกคนฟรีในฟรีอะ โอ๊ยทุกคนได้รางวัลด้วยนะโอ้โฮการซื้อครั้งนี้นะคะสุดจะปังจริงๆ ทุกคนแล้วตอนนี้ตัวคูณแบบ18อะตัวคูณ20อะโอ้โหเหลืออีก10หมุนนะ มาดิพัดม่วงโอ้โห มาโอ้โหทุกคน สุดจะปังอะ โอ้โห มาดิยังไง เฮ้ยทุกคนตอนนี้คือแบบอยากให้มันไหลแบบเปี้ยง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 ปังปังมากเลยนะเพราะตัวคูณมันดีอะ โอ้โหอีก7หมุนนะคะเฮ้ยทุกคนตอนนี้ตัวคูณเรื่อยๆเลยนะโอ้โหถ้าแตกดอกเดียวนี่ถือว่าปังเลยนะมาดีทุกคนยังไง โอ้โห การซื้อครั้งนี้ก็ถือว่าสุดจะปังนะคูณ30โอ้โหเพื่อนๆขามาดิโอ้โหคูณ34สุดจะปังสุดจะปังจริงๆคูณ36แต่ไม่ตกทุกคนขายังไงโอ้โหหัวร้อนแล้วนะตัวคูณ40แต่ไม่ตกทุกคน มาดีแต่ตัวคูณนะ โอ้ย ลัคกี้ของเราอะไรกันคะเนี่ย ทุกคน โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย แต่ก็ได้กำไรนะคะการซื้อครั้งนี้นะคะทุกคนคะไปต่อกันเลยนะคะโอ้โหเคบับเขาให้มาดิยังไง ยังไงโอ้โหข้าวปั้น โอ้ยทุกคนมาสิมาดิยังไงโอ้โหแซลมอน ทุกคนมาดีจริงๆสุดนะโอ้โหเจโอ้โหทุกคนตัวคูณ ปัง มาดิมาสิ โอ้โหยังไงยังไงยังไงทุกคน ถือว่าจะดีก็ไม่ดีอ่ะ ยังไม่สุดนะ มันต้องดีกว่านี้สิใช่ปะ เปลี่ยนสูตรแล้วกันมาดิ โอ้โหเอาจริงแล้วนะโอ้โหมากอง ทุกคนมาดิโคมแดงผู้นำแสงสว่างเข้าบ้านพัดม่วงต่อมาเลย มาสิโอ้โหแซลมอนน่ากินมากทุกคนครับฟรีเกมจะเข้าไหมคะนี่ถ้าเป็นเข้านี่คือแบบโอ้โหทุกคนไม่มานะคะโอ้โห มาดิยังไงยังไงยังไงโอ้โหมาดิ มาดิเบสิกของเราวันนี้ก็จะเรื่อยๆนะคะเหมือนรถไฟโอ ไปต่อกันเรื่อยๆนะคะโอ้โหทุกคนมาดิโอ้โหสุดจะปัง มาโอ้โห10เปี้ยงเขาให้ ดอกนี้โอ้โหทุกคน หูยมาดิ มามา โอ้โห มาโอ้ ทุกคนมา 4K ทุกคนมีวายเปียงเขาให้ มา มามาดิ 4K เข้านะคะ โอ้โห จะปังอะเปล่า อันนี้คือเข้าเองนะไม่ได้ซื้อจะปังหรือเปล่า มาดิยังไงโอ้โหมา ทุกคน มาดิยังไงเปี้ยงให้เจ ก็สับอ่ะ ทุกคนมาดีเค โอ้โหแตกให้แต่ตัวคูณไม่เยอะนะพอแตกให้ตัวคูณไม่เยอะนะ มาดีเปี้ยงเขาให้ดอกนี้ถือว่าจึ้ง อ่ะถือว่าจึ้งอีกพัด โอ้โหเย็นสบายมาดี มาเลยโอ้โหทุกคน ยังไงโอ้โหทุกคนเปี้ยงเขาให้ดอกนี้ถือว่าสับอยู่โอ้โหแซลมอนมาสี่ไหลคอมโบยาวๆอ่ะทุกคนโอ้โหได้รางวัลนะ88เลขสวยอยู่นะคะ มาดิข้าวปัด โอ้โห มา จัดให้สักเปี้ยงหนึ่งสิ เอ้ย พัดนาตาลิ พัดละสดชื่นแซลมอนกินแล้วอร่อยอร่อยเจมา ได้รางวัลรวมแล้วนะ135รางวัลมาดีนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่ มาเซ มาดีโอ้โหทุกคนสุดอ่ะ ทุกคน มาได้รางวัลดีนะ แต่ตัวคูณไม่ดีเท่าตอนซื้ออ่ะตัวคูณดีแล้วทุกคนสุดจะปังอ่ะมา โอ้โห มาดี หมุนสุดท้ายขอให้เข้าเถอะ เข้าแต่ตัวคูณนะเพื่อนๆค่ะ รางวัลรวม379 บาทนะคะโอ้โหทุกคนยังไงเราจะไปต่อหรือพอเท่านี้นะคะขอพอเท่านี้นะคะเพราะว่าทุนหลักสิบจริงๆเราได้มา 1,200 ก็ถือว่าจึ้งอยู่นะคะผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ